กราบทักทายสบายดีกันพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน อันมื้อนี้ ก็บ่ได้เข้าสวนเด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็มีของมาให้ชิม สิพาพี่พาน้องไปชิมของของหยังติพี่น้องค่ะ มื้อนี้คุณแม่อยู่บ้าน ไปทำงานบ้านก็เฮ็ดกับข้าว กับข้าวก็มันก็บ่พ้นของเอามาจากสวนพี่น้องค่ะ ตอนนี้มันอยู่หลังบ้านหลังบ้านคุณแม่ อยู่หลังบ้านพี่น้องค่ะ หลังบ้านก็ปลูกมะคุ่งถิ่มไว้เก่าพี่น้องค่ะ มะม่วง หลังบ้านแม่เลี้ยงงัวอยู่นั่นนะมีคนเลี้ยงงัวเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวได้สบายหลังบ้านแม่ อยู่ในหลังบ้านเฮ็ดหยังตีแบบพี่น้อง อ่านหนังสือพอมันบรรยากาศมันธรรมชาติมันเย็น แล้วก็ทำงานบ้านพี่น้องค่ะ แล้วก็มีของมาให้พี่ให้น้องชิมพี่น้องค่ะชิมหยังวัดติพี่น้องไปชิมนำกันพี่น้องค่ะ อัน ก็บ่พ้นของเอามาจากสวนนะพี่น้องค่ะหน่อไม้คุณแม่เฮ็ดหน่อไม้ตากแห้ง ที่นี่หลังจาก มันแห้งมัน เก็บได้กินเป็นปีแล้วพี่น้องค่ะ มันจะบ่เน่าบ่หยังแล้วหมายถึงว่ามันแห้งอย่างดีแล้วนะพี่น้องค่ะ ที่นี่คุณแม่ก็เลยเอามาปรุงอาหาร เอามาเฮ็ดกับข้าว เอามาต้มพะโล้พี่น้องคะหน่อไม้ต้มพะโล้สิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องคะคุณแม่เตรียมไว้แล้ว แต่ว่า สิพาพี่พาน้องส่วนพี่ มาส่วนพี่ส่วนน้องไปชิมนำกันมาพี่น้องคุณแม่สิพาไปชิมนำกันหน่อไม้พะโล้วิธีการคุณแม่เฮ็ดจังไดเพราะว่าคุณแม่นั้น อันคุณพ่อนั้นเป็นคนจีน คุณแม่อยู่กับคนจีน เขาก็จะมีการถนอมอาหาร คุณแม่ก็ได้เรียนรู้วิธีการดีนะพี่น้อง เวลาปลูกหน่อไม้ไว้ตามริมรั้วอหย่างจั่งซี้แบบว่า หน่อไม้มันหลายล่ะ คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังดีนะพี่น้อง กับย้อนไปเบิ่งคลิปคุณแม่ว่าคุณแม่ อันเฮ็ดหน่อไม้ตากแห้งวิธีใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันแห้งแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณแม่เอามาปรุงอาหารแล้วก็จะมาเฮ็ดพะโล้พะโล้อัน หน่อไม้พี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปซีมนำกันพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้องไปเข้าบ้าน มาพี่น้องคะคุณแม่จะให้เบิ่งมาชิมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆเบิ่งไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อพี่น้องคะนี่หน่อไม้คุณแม่ ตากแห้ง เด้อพี่น้องเด้อ ตากแห้ง มันแห้งแล้วมันเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง มันแห้งแล้วปรุงรสชาติสีมันก็จะออกมาประมาณนี้พี่น้องค่ะ คุณแม่ตุ๋นเด้อเป็นต้มเด้ ต้มพะโล้หูหมูพี่น้อง นี่หน่อไม้คุณแม่ นี่หูหมู หูหมูแล้วก็คุณแม่หั่นหูหมู ส่วนหนึ่งเพราะว่าจะเดี๋ยวจะกินนะพี่น้องหั่นแล้วก็ตั้งไว้นี่ก็ หั่นส่วนหนึ่งนะพี่น้อง หั่นไว้แล้วว่าเพราะว่าจะเดี๋ยวจะตักไปกินนะพี่น้องแล้วก็ตัวบ่ทันได้หั่นก็คือชิ้นนี้แล้วก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้นี่ นี่หน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะตักเด้อพี่น้องไปกินนำกันเด้อ นี่หน่อไม้ ใส่หม้อนี่ละต้ม เฮาบ่ต้องเบิ่งอยู่พี่น้องค่ะ ไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่จะบ่กินอาหารเย็นแหละจะกินอันตัวนี้ พี่น้องค่ะ ไปกินนำกันแห้งๆเลยสิไป เด้อพี่น้องเด้อ ต้มพะโล้ ตุ๋นพะโล้ ก็บ่มีหยังเด้พี่น้องตอนที่ใส่ก็เฮาก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็ เฮาก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ใส่ หม้อตัวนี้มันสิ เขาเอิ้นว่าตุ๋นนะพี่น้องตุ๋น45นาทีพี่น้องค่ะมันจะออกมาประมาณนี้พี่น้องแล้วก็ อันหน่อไม้เวลามันแห้งแล้วเด้อพี่น้องค่ะนี่ เวลามันแห้งแล้วนี่คุณแม่เก็บใส่ปิดขนมนี่เด้อพี่น้อง ปิดขนม คุณแม่ก็สิเก็บ ปิดขนมนี่เก็บไว้เพราะหยังบ่ให้ อากาศเข้าพี่น้องมันแห้งแล้วอันนี้เฮาบ่ให้อากาศเข้าเฮาสิเก็บไว้เป็นปีพี่น้องเวลาช่วงตรุษจีนก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้กินพี่น้องคะพี่น้องมาหากันญาติพี่น้องมาช่วงตรุษจีนเขากินข้าวร่วมโต๊ะกันพี่น้องเขาก็จะเอาตัวนี้มาต้มต้มแบบคุณแม่ต้มนี่ล่ะมันก็หลายวิธีบางคนเขาก็ เอาไป ต้มใส่น้ำซุปไก่ หรือว่าต้มจืดนะพี่น้องคะ แล้วคุณแม่ก็ต้ม กินแบบนี้รสชาติว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เก็บไว้เก็บไว้เพื่อบ่ให้ลมเข้าเด้อพี่น้อง เพราะว่าของมันแห้งๆลมเข้ามันก็ จะ อากาศเขามันจะบ่ดีเนาะไปเก็บไว้เลยพี่น้องแบบเฮาเฮ็ดหน่อไม้ปิ๊บหั่นล่ะ ปิดไว้พี่น้องค่ะ ปิดแน่นๆไว้ ไปพี่น้องไปกินนำกันบัดนี้ ถึงเวลาไปกินนำกันอันนี้ก็ปิดลงไปจักหน่อย เอานี่ออก อันนี้ปิดไป พี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง พะโล้ หน่อไม้ตากแห้ง พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ อันนี้มันก็จะเป็นหมูเนาะ หูหมู อันนี้มันคือหัวหมูพี่น้อง เนี่ย หน่อไม้พะโล้ เดี๋ยวที่พากินเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินนำกันพี่น้องค่ะแซ่บๆมากินนำกันนั่งกินดีๆ กินนำกันเด้อพี่น้อง มันสิกินให้เบิ้งพี่น้องค่ะ กินให้เบิ้ง ตอน ซีอิ๊วขาว ใส่รสดีนิดนึง ซีอิ๊วหวานนิดนึง แล้วก็ผงพะโล้นิดหน่อย เพราะว่าหน่อไม้นี่มันจะบ่เข้ากันกับผงพะโล้ เฮาก็จะใส่หลาย ใส่ในหมู หมักๆ นิดหน่อย ต้มรวมกันไปโลดพี่น้อง หมักในหมูนี่เด้อ พะโล้นี่ หมักในหมูก่อนแล้วเฮาจะเอาไปต้ม เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหูหมู มันคือหน่อไม้ เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้เขาก็คือเฮาเอามาต้ม คันบ่มีหม้อแนวนั้นเฮาก็ต้มพี่น้องค่ะ ต้มเป็นพะโล้จังซี่ล่ะ แต่ถามว่าแซ่บบ่ ท่านจะถามว่าแซ่บบ่ คุณแม่ว่าแซ่บ บ่แพ้กันกับหมู แต่เฮากินนี่บ่อ้วนเลยพี่น้อง แซ่บ มากินนำกัน แซ่บ มันจะบ่คือหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง มันจะเหนียวหนึบ หนึบ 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 ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ หน่อไม้หลายๆ ถ้าเห็น เพราะว่า กินจิ้มเป็นอาหารว่าง จิ้มแบบว่าพริกน้ำส้มนะพี่น้อง พริกน้ำส้มนะ มาจิ้มจิ้ม เป็นอาหารว่าง คุณแม่บ่กล้าไปกด มั่วๆเนาะ ในช่องของ เพื่อนๆนะพี่น้องคะเพราะว่า คุณแม่กดของคุณแม่ มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์คุณแม่คุณแม่ก็กดไป กดไป แล้วอยู่ๆก็หายไปแบบว่า อัน YouTube คงจะคิดว่า เฮาจะเต็มนะพี่น้อง คุณแม่คิดเองคุณแม่ก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าอยู่ๆมันก็แบบว่ามันบ่โชว์นะพี่น้องค่ะ จนเป็นหยังแล้วก็ผู้ติดตามของคุณแม่ก็หายไปหายไปคู่มื้อพี่น้องบ่เป็นหยัง <laughs> หน่อไม้แซ่บก้อนหมู หน่อไม้เบิดแล้วพี่น้องยังแต่หมูนี่ หมู กินมาเบิดเลย แต่หน่อไม้ มันแซ่บกว่า มันบ่เลี่ยน อิ่มแล้วพี่น้องบ่สามารถจะกินเนื้อหมูแล้ว เดี๋ยวจะเอาไป ให้หมีดำ หมีดำแม่อยู่สวน อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะ สิมาบอกว่า หน่อไม้คุณแม่น่ะ เอามาเสร็จ เฮากะมาหั่นเป็นแผ่นแล้วก็ล้าง ไปเบิ่งในคลิปที่คุณแม่ลงไปนะพี่น้องค่ะ เอามาล้าง ล้าง ล้างน้ำสะอาด แล้วก็คันเป็นไปได้ คันมีเวลาพอ เฮาก็แช่น้ำเกลือไว้สัก 45 นาที หรือว่าสัก 20 นาที อย่างน้อยพี่น้อง แช่ไว้ เพื่อจะให้แบบว่าหน่อไม้มัน คุณแม่สังเกตเบิ่งว่าหน่อไม้มันสิขาวกว่ากัน มันจะสะอาดกว่ากัน แช่ไว้แล้วก็เอามานึ่ง คันมันมีแดดเฮานึ่งแล้วเฮาก็ตากแดด แต่ถ้าเกิดบ่มีแดด เฮาก็ต้องเอามาย่างไฟไว้พี่น้องค่ะ ย่างไฟมันก็จะแห้งคือกัน แต่เวลาคุณแม่เอามาเฮ็ดนี่ ระหว่างย่างไฟกับนึ่ง สองอย่างนี่ นึ่งตากแดดกับย่างไฟ แล้วก็ตากแดดนำ มื้อใดมีแดดก็ไปตากแดด สองอย่างนี่ก็กินบ่ต่างกัน มันก็แซ่บคือกัน แต่ว่าสีมันเท่านั้นล่ะ สีมันจะงามกว่า หน่อไม้ถ้าเฮาล้างเกลือ แล้วก็เฮาเอาไปนึ่งอะ สีมันจะงามกว่าพี่น้อง แต่รสชาติก็คือกันพี่น้อง ถ้าเฮาจะเฮ็ดขาย เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบให้มันงามเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่คุณแม่เฮ็ดกิน ถือว่าเฮ็ดแบบว่าเฮาเก็บทะนุถนอมของกินไว้กินเองนะพี่น้อง รสชาติก็ถือว่าโอเคดีแล้ว แต่ก็วิธีการที่เอามาต้มกระดูกนี่นะพี่น้อง เฮาต้องมาแช่น้ำพี่น้อง คุณแม่แช่น้ำไว้มื้อหนึ่งพี่น้อง แช่แต่เช้าจนฮอดค่ำ แช่แล้วมันจะพองโต พอพองโตแล้ว เฮาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำ เอาไปลวก หรือว่าเอาหน่อไม้ที่เฮาแช่ เฮาเอาไปต้มอีกเทื่อนึง ต้มแบบว่าลวกๆ นะพี่น้อง แล้วเฮามาล้างน้ำเย็นพี่น้อง ล้างน้ำเย็นแล้วก็จั่งหั่น แล้วก็จั่งมาปรุงรสชาติ แล้วก็ตุ๋นไป พอตุ๋นไป อันเครื่องปรุงของเฮา รสชาติของเฮามันก็จะเข้าไปในหน่อไม้ มันก็จะมีรสชาติกลมกล่อม มันจะมีอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เวลากินมันจะบ่คือหน่อไม้สดนะ มันจะคือเนื้อ มันจะเป็นคล้ายๆ เนื้อเลย ขนาดคุณพ่อมาจากอุบล แค่นั้นคุณพ่อกิน คุณพ่อกินแล้วเพิ่นก็ถือแล้วเพิ่นก็กิน เพิ่นก็ยังถามว่านี่คือเนื้อหยัง มันเนื้อหยัง เพิ่นว่า มันจะคือเนื้อนะ มันจะนุ่ม มันจะเนิดเนิดนะพี่น้อง มันจะเนิดเนิดเนิด มันจะบ่คือ มันบ่คือหน่อไม้สดเด้พี่น้อง มันจะแซ่บ แซ่บอีกแบบหนึ่ง หน่อไม้สดจะแซ่บ แต่ว่าหน่อไม้สดนะ เฮาต้องเอาไปแกง ไปปรุงใส่แกงปลาร้า แกงหน่อไม้แบบปลาร้าใส่ใบยะนางบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แซ่บคนละสไตล์ แต่แบบนี้แบบคนจีนเขากิน คุณแม่ก็ว่ามันก็แซ่บอีก เป็นอาหารว่างนะพี่น้อง มันก็เหมาะสำหรับคนที่ว่า ควบคุมน้ำหนักมันจะอิ่มหน่อไม้มันจะกินอิ่มได้นานแล้วมันก็จะมีประโยชน์ด้วยมันมีไฟเบอร์พี่น้องนี่ละคุณแม่ก็อยากจะบอกว่าการที่เราถนอมอาหารเราก็เก็บได้กินเป็นปีเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาก็จะ บ่ได้ถิ่มของนะพี่น้องบางครั้งเฮาเฮ็ดหน่อไม้ดองบางเทื่อมันดองหลายเฮาบ่ได้ดูแลอย่างดีมันก็หน่อไม้มันก็เน่าแต่แบบนี้มันจะบ่เน่าพี่น้อง อันนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคุณแม่ก็อิ่มแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุข